เปิดเข้าไปใน YouTube คำโตโตชาแนล
สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีวิธีต้มถั่วเขียวน้ำขิงอร่อยๆมาฝากทุกๆท่านค่ะ ค่ะสำหรับถั่วเขียววันนี้ก็จะใช้2ถ้วยนะคะ นำมาล้างให้สะอาดก่อนค่ะประมาณสัก2ครั้งนะคะ จากนั้นก็จะแช่ไว้ประมาณ3ชั่วโมงค่ะ พอเวลาใกล้จะครบ3ชั่วโมงเราก็จะมาทำน้ำขิงรอนะคะ ส่วนผสมก็จะมีน้ำตาลอ้อยใบเตยขิงแก่แล้วก็เกลือป่นค่ะ แล้วก็จะมีน้ำเปล่า 1,500 ml ค่ะหรือว่า1ขวดใหญ่นะคะเทลงไปในหม้อตามด้วยน้ำตาลอ้อยแล้วก็เกลือป่นค่ะเกลือป่นก็จะช่วยตัดรสหวานนะคะแล้วนำขึ้นตั้งไฟนะคะด้วยไฟกลางแล้วคนให้น้ำตาลละลายค่ะ พอเขาเดือดก็เติมขิงแก่ลงไปตามด้วยใบเตยค่ะ แล้วเคี่ยวต่อประมาณ10นาทีนะคะพอครบ10นาทีก็ปิดไฟเลยค่ะ จากนั้นก็จะพักไว้เข้าเย็นเดี๋ยวเราก็จะมากรองเอาขิงแล้วก็ใบเตยออกนะคะ ค่ะสำหรับถั่วเขียวเราก็แช่มาครบ3ชั่วโมงแล้วค่ะ แล้วก็ล้างให้สะอาดประมาณสัก 2-3 ครั้งนะคะ จากนั้นก็นำหม้อน้ำขึ้นตั้งไฟค่ะ แล้วเติมถั่วเขียวลงไป แล้วคนเล็กน้อยค่ะเปิดไฟแรงเลยนะคะ พอเขาเดือดแบบนี้นะคะปล่อยให้เขาเดือดประมาณสัก3นาที จากนั้นก็จะรีเป็นไฟกลางค่ะ ให้เขาเดือดแบบนี้ก็พอนะคะ แล้วต้มต่ออีก20นาทีค่ะ อันนี้ก็ครบ20นาทีแล้วนะคะ รู้สึกว่าถั่วของเราจะบานแล้วก็บวมเกินไปค่ะ ถ้าจะให้พอดีต้มสัก15นาทีก็กำลังดีนะคะ จากนั้นก็จะไปกรองเอาน้ำที่ต้มถั่วเขียวออกค่ะเพราะว่าเวลาเย็นตัวลงเขาจะได้ไม่เป็นยางนะคะหรือว่าถ้าหากท่านไหนไม่กังวลเรื่องน้ำถั่วเขียวเวลาเราซดเขาก็จะมีความเหนียวข้นนิดนึงก็ไม่ต้องกรองออกก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วก็จะมากรองน้ำขิงต่อค่ะ แล้วเติมถั่วเขียวที่เรากรองน้ำออกลงไปใส่หม้อน้ำขิงเลยค่ะ แล้วนำขึ้นตั้งไฟนะคะ รอให้เขาเดือดค่ะพอเขาเดือดแบบนี้ประมาณสัก 1-2 นาทีก็ปิดไฟเลยนะคะถ้ามีฟองก็ตักออกด้วยค่ะ ค่ะเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับเมนูถั่วเขียวต้มน้ำขิงค่ะ ได้กลิ่นใบเตยแล้วก็น้ำขิงหอมๆเวลาเราซดร้อนๆนี่อร่อยชื่นใจมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะทำทานหรือว่าสร้างอาชีพก็ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ค่ะเคล็ดลับดีๆแบบนี้บายช่องคำโตโตชาแนลขอบคุณสำหรับการติดตามพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ดูคลิปจบแล้ว กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะ